สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตหน่วยหนังกลางแปลงกันหน่อยนะครับซึ่งหน่วยนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหน่วยนี้ก็คือประจวบอินเตอร์นะครับซึ่ง คลิปที่แล้วทางช่องเราก็ได้ลงไปแล้วนะครับมาวันนี้ก็มาอัปเดตกันหน่อยนะครับซึ่งเป็นผลงานล่าสุดนะครับที่ทางเจ้าของหน่วยประจวบอินเตอร์นะครับได้ส่งคลิปแล้วก็ภาพประกอบบางส่วนมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ ซึ่งหน่วยประจวบอินเตอร์นั้นก็เป็นหนังกลางแปลงหน่วยใหญ่อีกหน่วยหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ2567 นี้ก็ยังรับจะฉายภาพยนตร์กันอยู่นะครับ เบอร์โทรติดต่อก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ 0897065276 นะครับซึ่งเป็นเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ก็โทรไปปรึกษาหรือก็ได้นะครับไม่ว่าจะมีหนังเก่าหนังใหม่หนังไทยหนังจีนฝรั่งนะครับก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับสำหรับเจ้าภาพนะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับสำหรับทีมงานประจวบอินเตอร์ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหน่วยหนึ่งนะครับอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับซึ่งในเมืองเพชรบูรณ์นั้นก็มีหนังกลางแปลงไม่เยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็พอมีให้รับใช้พี่น้องแฟนๆหนังนะครับที่ชื่นชอบ มหรสพพื้นบ้านที่ชื่อว่าหนังกลางแปลงนะครับก็ยังพอติดต่อว่าจ้างกันได้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับประจวบอินเตอร์ตั้งอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสนใจติดต่อก็ โทรแต่เนิ่นๆนะครับจองวันฉายกันได้เลยนะครับสำหรับทีมงานประจวบอินเตอร์นะครับ มีหนังใหม่ๆไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายหลากหลายร้อยเรื่องนะครับไทยจีนฝรั่งอินเดียมีหมดนะครับก็โทรไปปรึกษาหารือกันได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ยังรับใช้ พี่น้องชาวเพชรบูรณ์อยู่ ต่อเนื่องนะครับ หลายปีแล้วนะครับก็ยังรับจัดฉายภาพยนตร์เหมือนเดิมนะครับสำหรับทีมงานประจวบอินเตอร์นะครับ สำหรับคลิปอัปเดตของเราก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบการนำเสนอช่องของเรานะครับก็กดติดตามไว้เลยนะครับจะนำเรื่องราวหนังกลางแปลงต่างๆนะครับมาลงไว้ที่นี่ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นหน่วยไหนนั่นก็กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ